สวัสดีครับ อิชิตันบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านนาตะกุด ตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ มีภารกิจใหญ่นะครับ มี สมัครพรรคพวกครับจะชวนไปหาปลากันครับ ไปดูความม่วนซื่นโฮเซล กับช่องอิชิตันบ้านทุ่งได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องอิชิตันบ้านทุ่งด้วยนะครับถ้าคุณพร้อมแล้ว let's go
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ตามไปครับท่านผู้ชม ไม่รู้เขาหิ้วอะไรกันมานักกันหนาเนี่ยเขาจะมาตั้งแคมป์กันหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ อะไรคุณลากอะไรไปเนี่ย อะไรเนี่ย
อุปกรณ์อุปกรณ์
ผมก็หิ้วอะไรมาไม่รู้เนี่ย
โอ้โหคุณนิ้วเรากับผมอีกนะครับ
อ้าว
จะไปไหวแล้วเนี่ย ช่วยด้วย
ช่วยด้วยนะครับ
เกิน
โห โดนอะไรมาเนี่ย ทำไมทำอย่างเงี้ย เต็มเป๊ะเลยนะครับท่านผู้ชม น้องก็เต็มเป๊ะเลย
ไม่มีไม่มีน้ำล้างมือ
ข้างล่างมันแล้ว ต้องไปล้างแล้วเอาเช็ดอะไรเอาเนี่ย เช็ดไอ้เนี่ย
โอ้โห
ก็จะมีการบอกเจ้าที่เจ้าทางหน่อยเนาะเรามาหากินกันเนาะ เรื่องพวกนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับเรา ความเชื่อส่วนบุคคลครับ ใครไม่เชื่อก็นิ่งๆไว้ครับ ทำอะไรครับเนี่ย บอกท่านผู้ชมนะทำเลย คุณพูดไม่เป็นเหรอครับ ขอยิ้มได้อย่างเดียวครับเพราะคนนี้เกิดมายิ้มได้อย่างเดียวครับทำอะไร จุดไฟไล่ยุงครับยุงเยอะ อัชชา เจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้ว อันนี้เราต้องเซ็นเซอร์เด็กนะครับ บังเด็กหน่อย นี่ครับปลาเผาสไตล์บ้านทุ่งครับนี่นี่ดูดูดูนี่นี่ ได้มาสดๆครับเนี่ย นี่ปลาเผาครับสไตล์บ้านทุ่งข้างล่างกำลังลำเลียงขึ้นมาครับปลาช่อนตัวเบิ่มเลยว่างั้น อ่าเดี๋ยวเขาจะเอาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นกัน คงจะเอาขึ้นไม่ไหวครับตัวใหญ่เกินนะครับ รอก่อนรอก่อนท่านผู้ชม ครับมาดูอาหารการกินสไตล์อิชิตันบ้านทุ่งนะครับนี่นี่นี่ดูดูด้วยเนี่ยย่างเขาเรียกอะไรเผาปลาเผา ปลาช่อนเผา แล้วมันดงเดงดงเดงเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย โอ้คนทำไมทำอะไรยาวขนาดนี้เนี่ยตัวนี้ไปดักสัตว์เหรอ เนี่ยดักได้แล้วตัวนึงเนี่ย ปลาช่อนกระโดดขึ้นมาติดครับดูเสียบปากเลยเนี่ยตายไปแล้ว ปลาหมอตัวใหญ่ปลากำลังมันครับดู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 
กำลังปิ้งครับไม่ใช่กำลังมัน
เราห้องกำลังปิ้งนะเนี่ยนี่คนกำลังปิ้งครับโอ้ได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 ้มุงนี้ได้มุงนี้ได้
ใช่กำลังมันครับกำลังปิ้ง
อ๋อ ได้ได้ครับผม อืม อาปากหัวเรียกพ่อพ่อพ่อเลยครับ นี่ครับ อ่า แล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดครับแจ่วครับแจ่วครับเนี่ย น้ำจิ้มสูตรเด็ด น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะเนี่ย ครับนายพรานเรากำลังไม่รู้จะไปเอา เก้งกวางเนี่ยมาย่างมัน ไม้ใหญ่เลยครับ เสียบตากล้องนะครับ นี่แหละครับคือชีวิถีชีวิตแบบบ้านทุ่งบ้านทุ่งนะครับ บ้านเรา <coughs> หากินแบบธรรมชาติครับผม ไม่ต้องกลัวเปื้อนกลัวเปลือกครับ พวกเราต้องมาหากินกันดูสภาพผมนะครับ อ่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆในกลุ่มได้ดูได้รับชมกันนะครับ บางคนไปทำงานอยู่ กรุงเทพครับคิดถึงบ้านคิดถึงแบบ อะไรเขาเรียกว่า วิถีชาวบ้านเคยแบบเมื่อก่อนตอนหนุ่มๆสาวๆเคยมานั่งแบบเนี่ยเนี่ยธรรมชาติแบบนี้นะครับเนี่ย อาจจะนึกหวนถึงได้ครับ เพราะยุคนี้สมัยนี้ก็อาจจะหายากละ นอกจากคนที่ว่าอยู่บ้านจริง ๆ ครับ นี่ ยังไงก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.
And his name is John C.